สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ สินค้าเข้าใหม่นะคะของร้าน ร้านมีเครื่อง 12 แรง เป็นตัว RT 120 ไฟเล็ก แล้วก็ตัว 12 แรงยันมาเป็นตัว ยันมา TF 120 DIY นะคะ ตัวนี้เป็นตัวควงหน้า สภาพเครื่องสด สดมากเลยค่ะ ดูจากตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว 120 DIY นะ ราคาอยู่ที่ 35,500 ค่ะ ส่วนตัว 120 ไฟเล็ก คูโบต้านะคะ ราคาอยู่ที่ 28,500 ค่ะ เป็นตัวมือควง ทั้งคู่นะคะ ตัวไดสตาร์ทยังไม่มีนะ 120 มีทั้งคูโบต้าและยันมาให้เลือกเลยค่ะ สภาพเครื่อง ถ้าตัว RT 120 ตัวนี้เป็นตัว 30 ปีนะคะ เป็นตัวธรรมดานะ ราคาอยู่ที่ 28,500 สภาพเดิมๆเลยค่ะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ สีเดิมทุกอย่างเดิม ฝาหน้าไม่ได้เปิดนะ เอาทีละตัวดีกว่าเนาะ เดิมหมดเลยค่ะ สีเดิมหมดเลยนะ ร้านไม่ได้ทำสีเลยค่ะ สภาพเครื่องเดิมนะคะ ดูตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมองเห็นไหมเอ่ย พอดีของเพิ่งมาเมื่อวานเองค่ะ เพิ่งมาเมื่อคืนอะ <laughs> เพิ่งมาเมื่อคืนค่ะ พอดีติ๊กเดินทางเองนะคะ รับสินค้า ของเพิ่งมาเมื่อคืนนะคะ สภาพสวยค่ะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 28,500 นะคะ ตัว RT 120 นะ ไฟเล็กค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ต่อไปตัวนี้ ยันมา TF 120 DIY นะคะ ตัวนี้เป็นตัวควงหน้านะคะ ราคาอยู่ที่ 35,500 ค่ะ สภาพเครื่องอยู่ที่ 95% เลยนะคะ ดูจากตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง เดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลย เดิม เดิมเดิมไม่ได้เปิดหาก มีพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สมยศเจริญยนต์นะคะ 0801128560 0659307563 เดิมทุกจุดเลยค่ะ สวยนะคะ เครื่อง มือสองค่ะพี่ มือหนึ่งน่าจะไม่มีผลิตแล้วนะคะ ตัวนี้ น่าจะเป็น ตัวไอ้โม่งแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นยันมานะ ตัวนี้เป็นมือสองค่ะ สภาพ 95% นะคะ เครื่องใช้งานน้อย ตัว120 DIY ตัวนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ถ้าตอนที่ ผลิตใหม่ๆ แล้วก็เป็นมือหนึ่งนะคะ ตัว120 DIY น่าจะราคาอยู่ที่ 40,000 อัพอะค่ะ แต่หนูไม่แน่ใจนะพี่ว่าอยู่ที่ 40,000 เท่าไหร่ สภาพดีนะคะ เดิมหมดเลย ร้านไม่ได้ทำสีเลยค่ะ ใช้งานน้อยค่ะ ดูจากฝาสูบนะคะ สีเดิมหมดเลยค่ะ ตัว120 RT ก็สีเดิมนะคะ มองเห็นกันไหม มืดนิดนึงค่ะ พอดีตอนวันติ๊กไม่มีเวลาเลย ช่วงนี้เป็นช่วง <laughs> ยุ่งๆนิดนึงก็เลยไม่มีเวลาที่จะไลฟ์สดนะคะพอดีเครื่องเข้ามาใหม่ค่ะ ยังมีสินค้าตัวอื่นอีกเดี๋ยวติ๊กพาไปดู เข้าใหม่มารอบนี้ เน้นเครื่องนะคะส่วนโครง ไม่มีเลยโครงยังไม่มีเข้าเลยนะคะ ส่งที่ หนองคายไปหมดแล้วตัวโครง ตัวนี้จะเป็น140นะคะพอดีถอดท่อออกไปล้างเนาะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ยังไม่ได้ใส่นะ ตัวนี้เป็น RT 140ไดสตาร์ทนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะประกอบเสร็จเรียบร้อยค่ะพอดีถอดล้าง ตัวนี้เป็นตัวซูเปอร์วาลนะคะ140ไดสตาร์ท ราคาจะอยู่ที่ 40,000 ค่ะตัวนี้ 40,000 นะคะตัวซูเปอร์วาลนะคะ
หายากเต็มทีแล้ว140ตอนนี้
40ซูเปอร์วาลอยู่ที่ 40,000 นะคะ
หายากเต็มที
หายากมาก
ดูผิว
ดูผิวของเครื่องนะคะ เดิมนะ
ข้างบนโซมนี้แต่ผิวเครื่องสวยมาก
อ่างสีเดิมหมดเลยนะคะภายนอกภายในไม่ได้เปิดนะคะเดิมๆหมดเลย สำหรับพี่ๆที่ต้องการไปขึ้นอีแตนนะคะตัวไดสตาร์ทเนาะหรือว่าเอาไป ดูดน้ำ ที่ไม่อยากจะควงเองอะเนาะอยากใช้แบบว่าเป็นไดสตาร์ทนะคะต่อง่ายๆตัวนี้เลยค่ะราคา 40,000 นะคะ ต่อไปจะเป็น เครื่องที่นำเข้ารอบนี้นะคะอันนี้คือรอล้างทั้งหมดเลยสำหรับรอยยี่นะคะติ๊กมีทั้งตัวไฟเล็กและไฟใหญ่ตัวนั้นที่ไม่มีไฟนี่คือ
ทางร้านใส่ให้
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวทางร้านใส่ให้นะคะไม่ได้ไปสภาพนี้นะถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติ๊กแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องต้นทุน ด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์ตัวอื่นที่มันมีแตกหักเสียหายนะคะเดี๋ยวร้านจะใส่ให้ตัว RT 120ไฟเล็กเรามี2ตัวนะคะเห็นมีลูกค้าถามอยู่ว่า มี120ไฟเล็กไหมนำเข้ามาแล้วนะคะผิวดีเหมือนกันแต่คราวนี้ยังไม่ได้ล้างมันก็เลยดูโทรมนิดนึงอุปกรณ์ตรงไหนที่มีปัญหาคืออย่างตัวตะแกรงเนี้ย เดี๋ยวติ๊กก็มีการประกอบทำให้ใหม่นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นตัวอ่างแดงนะ
ฝาแดงฝาแดง
ตัว ฝาแดงค่ะฝาแดงไม่ใช่อ่างแดงจำผิดอีกแล้ว
พี
ตัวนี้จะเป็น ET นะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจเครื่อง ET นะถามติ๊กอยู่ มีตามสภาพเข้ามานะคะตัวนี้จะเป็นตัวฝาแดง ราคาเดี๋ยวติ๊กขอแจ้งอีกครั้งนึงนะคะ
เดี๋ยวตรวจเช็คให้เรียบร้อย
เดี๋ยวตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยก่อนอันนี้คือเครื่องเข้าใหม่นะคะตัวนี้เป็นตัว
95 นูน
ET 95ตัวนูนนะคะ
นิ่มเลยตัวนี้นิ่มแน่นอน
ลูกค้าที่ต้องการเครื่องชักยาว นี่เลยค่ะ ET 2ตัวเลย ชักยาวทั้งคู่นะคะสำหรับ ET นะ ต่อไปตัวนี้จะเป็น RT 110โอ้ย กิฟเก๋มากอะตัวการ์ตูนเยอะเลยพี่ <laughs> ชอบสวยๆตัวการ์ตูนเยอะมาก ใครเปิดน้ำทิ้ง ตัวนี้ จะเป็นตัว RT ไฟใหญ่นะคะเป็นตัวธรรมดานะคะเป็นพัดนะจะไม่ใช่ DI นะคะแล้วตัว120ของติ๊กก็จะมีทั้งหมด3ตัว
คูโบต้า3ตัว
120 RT นะคะจะมี3ตัวคือไฟเล็ก2แล้วก็ไฟใหญ่ตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวอุปกรณ์ติ๊กเตรียมใส่ให้เรียบร้อยนะราคาติ๊กขอยังไม่แจ้งนะคะตรงนี้เพราะว่าของเพิ่งมาใหม่แล้วเราก็ยังไม่ได้ เพิ่มอุปกรณ์ที่มันขาดหายเข้าไปนะคะเดี๋ยวติ๊กใส่ให้แต่คราวนี้คือยังไม่ได้ล้างด้วยค่ะของเพิ่งมาเมื่อคืน ถึงเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลยแต่ว่าเมื่อเช้าติ๊กไม่ได้ลงของเรามี <laughs> ช่างลงคนเดียว
10 แรง
ตัวนี้11แรงนะคะตัว DI ก็คือ11แรงรุ่นที่แล้วที่ติ๊กเพิ่งลงไปคือขายหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือเลยจะมีตัวนี้ตัวเดียวและเป็น DI สภาพภายนอกอาจจะโทรมนิดนึงแต่เนี่ยด้วยแก้มนะคะ เนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าเครื่องโทรมแบบเนี้ยติ๊กจะไม่ได้ขายตามสภาพไปแต่ถ้าลูกค้าต้องการเดิมๆและตามสภาพนะติ๊กก็ขายให้นะคะโดยที่ไม่เปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าต้องการเดิมๆนะคะติ๊กก็จะขายในสภาพเดิมให้ได้เลยหรือถ้าลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนเพราะมันไม่สวยติ๊กเปลี่ยนให้ได้นะคะแก้ม ต้นทุนแก้มข้างหนึ่งก็จะอยู่ที่
203ประมาณ 300
ประมาณ 300นะคะ
เบ็ดเสร็จสติกเกอร์ด้วย
เพราะว่าแก้มกับสติกเกอร์จะแยกกันมานะแต่ส่วนใหญ่ติ๊กจะไม่ได้หาสินค้ามือสองพูดง่ายๆว่าอุปกรณ์มือสองติ๊กไม่ได้สั่งเข้ามาใส่นะคะติ๊กจะสั่ง
เบิกมา
จากบริษัทเบิกใหม่มาเลยเนาะเอามาใส่ให้นะคะ เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดนะคะ รอล้างนะเดี๋ยวสวยทุกตัวเลยค่ะตอนนี้ยังสภาพเครื่อง
สวย
ยังเละๆอยู่นิดนึง
ตัวนู้นสวยสวย ไม่
ตัวนี้ดูมูเล่ด้านข้างสวยมากเลย
อย่าไปมองการ์ตูน
การ์ตูนอย่า <laughs> แต่ว่าตัวการ์ตูนเยอะไปหน่อย ไม่แต่บางที เจ้าของเดิมอาจจะชอบความสวยงาม
บ้านมีเด็ก
ติดสติกเกอร์สวยๆ
เดี๋ยวหมุน
เดี๋ยวเอามูเล่ให้ดูนะคะ
สีเต็ม
สวยนะ
สีเต็มกิฟเลยอย่าไปมองการ์ตูน
รอบนี้ติ๊กจะมีเข้าเฉพาะเครื่องนะคะส่วนโครงรออาทิตย์หน้านะเพราะว่าอาทิตย์นี้นำเข้ามาแต่เครื่องอย่างเดียวเลยค่ะโครงติ๊ก
อาทิตย์หน้ามีสยามทุกรุ่น
ส่งให้ ลูกค้าที่หนองคายไปแล้วนะคะเดี๋ยวรออาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าจะมีสยามเข้า ตอนนี้สยามที่ร้านจะมีเฉพาะตัวสยามพัด X นะคะพัด X ยังอยู่ ตัว FCD อาทิตย์หน้านะคะ จะมี FCD เข้ามี
ทุกรุ่น
สยามนูนสยามใยแมงมุม ตัวสยามตัวแรกพูดง่ายๆค่ะคอสยามคูโบต้านะคะลูกค้าที่สนใจสยามคูโบต้าจะมีเข้าทั้งหมดเลยค่ะ4รุ่นรวมทั้งสยามพัดบวกด้วยมีทั้งหมดเลยนะคะอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้ามีของเข้าค่ะ ไม่ได้เข้าเยอะนะเข้าอย่างละตัวหาไม่ได้ <laughs> สภาพสวยๆหายากมาก วันนี้ดูสินค้ากันไปก่อนนะคะแม่ค้ายังไม่ต้องดูเนาะ โอเคค่ะตัวนี้140ราคาอยู่ที่ 40,000 นะคะเป็นตัวซูเปอร์วาลไดสตาร์ทนะ เดี๋ยวกลับไปดูที่ตัว RT 120กันต่อ นี่ค่ะ signature เลย2ตัวนี้พอดีล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดแล้วด้วยราคาจะอยู่ที่ 28,500 นะคะ RT 120ไฟเล็กนะคะสภาพสดมากสภาพอยู่ที่ 95% เลยนะคะทั้ง2ตัวเลยนะ ฝาหน้าก็ไม่ได้เปิดค่ะ ราคา 28,500 นะคะ แหมหมาก็มาบิดขี้เกียจข้างๆด้วย เป็นตัว30ปีนะคะเป็นตัว ธรรมดานะจะไม่ใช่ DI นะคะตัวนี้
สีมูเล่ด้อยไปนิด อื่นสดหมด
สีมูเล่อาจจะด้อยไปนิดนึงนะคะ
ลูกค้าซื้อเก็บสีให้ได้
ถ้าลูกค้าสนใจนะตัดสินใจได้เลยนะคะวันที่18ติ๊กจะเดินทางจังหวัดประจวบนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ทางโซนภาคใต้ก็คือถึงประจวบถึงอำเภอเมืองอะค่ะติ๊ก บริการส่งถึงนะคะเพราะว่าวันที่18พอดีเรามีการเดินทางแต่ถ้าเกิดลงไปชุมพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงไปอะติ๊กไม่ได้เดินทางถึงนะคะพอดีมีธุระต่อก็เลยต้องส่งได้แค่ประจวบนะคะจะเดินทางขยับลงไปต้องส่งขนส่งเอกชนให้แล้วค่ะ ตัวนี้เป็น120 DIY นะคะเป็นควงหน้านะสภาพเครื่องอยู่ที่ 95% เหมือนกันค่ะสภาพเครื่องสวยเลยนะคะเครื่องใช้งานน้อย หากสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะที่สมยศเจริญยนต์ 0801128560 0659307563 นะคะ วันที่ 27 มีนานะคะติ๊กจะเดินทางเชียงรายนะลูกค้าโซนภาคเหนือ หากสนใจสินค้านะคะไม่ว่าพี่จะอยู่สุโขทัยอุตรดิตถ์ ทางพิษณุโลก แพร่น่านทางนู้นนะคะที่เคยมีติดต่อไว้นะถ้าพี่สนใจเครื่องตัวไหนหรือโครงรุ่นไหนนะคะที่ในร้านยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจิ๋วหรือจะเป็นโครงเหล็กนะคะติ๊กบริการส่งนะคะวันที่27นะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะคะโซนทางผ่านนะติ๊กพร้อมส่งให้นะคะพี่ส่วนต่างค่าขนส่งตามระยะทางเลยค่ะ หากสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ สมยศเจริญยนต์ ร้านมีบริการส่งนะคะ ในรายละเอียดการซื้อขายคือทำหนังสือสัญญาซื้อขายนะคะ มัดจำส่วนที่เหลือร้านไปเก็บปลายทางได้ติ๊กเดินทางเองนะคะ ถ้าเกิดว่าจังหวัดประจวบวันที่ 18 นะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาคเหนือนะคะ วันที่ 27 นี้เลยค่ะ ติ๊กเดินทางแล้ว ดูฝาสูบด้านหลังนะคะ เดิมมาก ไม่มีรอยเปิดนะคะ ไม่มีรอยซ่อมไม่ได้ทำสีด้วย ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ FC นครสวรรค์
จัดเลยไหมนครสวรรค์
<laughs> พี่มีสนใจอะไรบ้างไหมคะจะเดินทางวันที่ 27 นี้แล้วนะคะ ที่เชียงรายโซนภาคเหนือติ๊กพร้อมส่งนะคะ วันที่ 27 นะคะ 27 มีนานี้ ส่วนภาคใต้ ติ๊กจะส่งของที่จังหวัดประจวบ อำเภอเมืองนะคะ วันที่ 18 หากมีลูกค้าสนใจนะคะ ทักแชทมาโทร เบอร์มาก็ได้ค่ะ หรือถ้าบางทีเบอร์โทรเบอร์ติ๊กไม่รับก็โทรเบอร์ 0801128560 นะคะ บางทีติ๊กช่วงนี้ติดธุระเกี่ยวกับเรื่องลูก <laughs> เรียนพิเศษบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เตรียมสอบเข้าม.1 ด้วยก็บางทีจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือว่าไม่ได้รับสายนะคะ ต้องขออภัยด้วย มีลูกค้าวันนี้มีลูกค้ามาที่ตามปักหมุดที่ติ๊กส่งให้ <laughs> แต่ว่าพอมาถึงแล้วติ๊กไม่ได้รับโทรศัพท์ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆ เลยต้องกลับบ้านเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ
ในเพจสอบถามได้นะคะ FC สุโขทัย
สวัสดีค่ะพี่สุโขทัย
สุโขทัย สวัสดีค่ะ ลูกค้าสนใจไหมคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางขึ้นเหนือนะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจยันมานะคะรอยยี่ไม่ได้หาง่ายๆเลย
ใจตัวไหนสอบถามได้นะคะ
ร้านหามายากมากเลยค่ะ ตามใจ FC เลยนะคะ FC ยันมา
สวยมากมายตัวเนี้ย
สวยมากจริงๆค่ะ ต้องให้ดูนานนิดนึงเพราะว่ายันมาตัวนี้สวยมากๆ ปกติที่เอาเข้ามาว่าสวยแล้ว ตัวนี้สวยกว่า <laughs> สวยสวยสุดแล้วค่ะพี่ ดูตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง
mark นี่ยังอยู่ mark ครบตำแหน่ง Mark
มันแสงมันจ้า
คนเล่ นยันมาจะรู้
ต้องต่อกลางวันเดี๋ยวติ๊กถ่ายให้ดูมีมาร์กยังอยู่
ตัวนี้นี่ mark นี่ ก็มีอยู่
ลืมให้ดูรหัสเครื่อง เดิมนะคะ
รอเกี่ยวข้าวก่อนได้เลยค่ะ
ของแท้ เราเกี่ยวข้าวก่อนเกี่ยวเมื่อไหร่คะพี่หลายวันเปล่ามาจำไว้ก่อนเดี๋ยวหนูไปส่ง
หลายวันไหม
เดินทางขึ้นเหนือประมาณสิ้นเดือนค่ะ วันที่ 27
วันที่ 27ค่ะ
สวยมากตัวนี้สวยมากมาย
สวยนะคะ สีเดิมหมดเลย
ตัวนี้เข้าใหม่นะคะ
สดกว่าทุกๆตัวที่เคยเอาเข้ามาเลยค่ะ ตัว120ยันมาตัวนี้
ที่โทรศัพท์ใหม่ก่อนละ
เอามาติมาถ่ายก็ติแล้วไม่ทำโอ้ย
รถไวเลอร์ไม่ขายนะ
พี่ไอดีงับแขนหลาน
ไม่นะครับแบบมันเลียเฉยๆถือของกินมา
อ๋อของขวัญถือขนมของขวัญโยนให้มันเลยลูก
งับเข้าไปแล้วอดกินเลย ก็ว่าทำไมงับแขนหลาน
ดูเครื่องตัวไหนสอบถามได้นะคะ
โอเค งั้นติ๊กขอจบการไลฟ์สดก่อนนะคะพี่พอดีแบตจะหมด <laughs> เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ติ๊ก หาเวลาว่างมาไลฟ์สดตอนกลางวันให้ชมอีกรอบนึงดีกว่าจะมีพี่ๆท่านใดที่สะดวกว่างบ้างไหมเอ่ยตอนกลางวัน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำคลิปสั้นให้ชมเครื่อง ทุกๆตัวในร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะติ๊กขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ